สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล ณบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระอริยสงฆ์องค์หนึ่ง แห่งจังหวัดหนองคาย ถือได้ว่าเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แห่งวงพระกรรมฐานในยุคปัจจุบัน ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านเป็นหลานแท้ๆ และเป็นศิษย์เอกของ หลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญญบรรพต จังหวัดหนองคาย พ่อแม่ครูอาจารย์ พระมหาเถระ แห่งวงพระกรรมฐานอีกด้วย ที่จะแนะนำให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นข้อมูลที่จะตามไปกราบไหว้ และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจ ท่านมีจริยวัตรอันงดงาม เป็นพระภิกษุที่รักสันโดษ มักน้อย มีอารมณ์ดีเบิกบาน แห่งวงการพระพุทธศาสนาที่สำคัญรูปหนึ่ง และยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ในปัจจุบันนี้ พระอริยสงฆ์ พระเถราจารย์ พระเดชพระคุณรูปนี้คือ หลวงปู่ฉลวย อชิโต หรือ พระครูโสพลญาณกิจ เจ้าคณะอำเภอศรีเชียงใหม่ และเจ้าอาวาส วัดป่าโนนหินเสือ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย สิริอายุท่าน 80 ปี ในปีพ.ศ. 2565 นี้ หลวงปู่ฉลวยท่านบวชพระสองครั้ง ครั้งแรกท่านบวชได้4 พรรษา ก็ต้องลาสิกขาบทออกไป ด้วยวิบากกรรมยังไม่สิ้น เกิดเจ็บป่วยอย่างรุนแรง จนต้องตายไป หลวงปู่ฉลวยท่านเคยตายแล้วฟื้นคืน เรื่องนี้ เคยโด่งดังในสายกรรมฐาน ท่านป่วย และได้ละสังขารไปถึง3 วัน หลวงปู่เหรียญวรลาโภ ท่านสั่งห้ามไม่ให้ใส่หีบ และสั่งห้ามไม่ให้เผา เมื่อพ้น3 วันไปวันที่4หลวงปู่เหรียญเห็นว่า น่าจะไม่ฟื้น ท่านเลยให้เตรียมการประชุมเพลิง ในวันรุ่งขึ้นปรากฏว่า ในคืนวันที่4ดวงจิตของหลวงปู่ฉลวยได้กลับเข้าร่างรอดพ้นการเผาไป เรื่องนี้เคยออกนิตยสารอันโด่งดังมาแล้ว หลวงปู่ฉลวย อชิโต ท่านได้บวชเข้ามาเป็นพระภิกษุสงฆ์ในครั้งที่สองนี้ ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เหรียญวรลาโภ เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ ได้รับฉายาว่าอชิโต เมื่อบวชเข้ามาแล้ว ท่านได้เร่งเจริญภาวนาอย่างหนัก ท่านไม่อาลัยชีวิตอีกต่อไป แม้โรคภัยจะกำเริบขึ้นมาอีกก็ตาม ท่านขอยอมตายในผ้าเหลือง จะไม่ยอมลาสิกขาอีกเป็นคำลบที่สอง ฉะนั้นท่านได้ขอสมาทาน ถือข้อธุดงควัตรตลอดชีวิต เตรียมเครื่องบริขารที่จะเดินธุดงค์กรรมฐาน ด้วยจิตใจของนักต่อสู้กิเลส ตัณหาอุปทานให้ถึงที่สุด หลวงปู่ฉลวย อชิโตถือได้ว่า เป็นหนึ่งในพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แห่งวงพระกรรมฐานในยุคปัจจุบัน ท่านเป็นพระปฏิบัติดี ผู้มีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆ และศิษย์เอกของหลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคาย พ่อแม่ครูอาจารย์ พระมหาเถระ แห่งวงพระกรรมฐานอีกด้วย หลวงปู่เหรียญวรลาโภนั้น ได้ให้การรับรองคุณธรรมหลวงปู่ฉลวยไว้แล้วว่า ท่านฉลวยการประพฤติปฏิบัติของท่านนั้น สมควรอยู่เพื่อเผยแผ่สัจธรรม ความจริงได้แล้ว เพราะกำลังจิตของท่านแก่กล้า เอาตัวรอดได้แล้ว หลวงปู่ฉลวย ท่านเป็นพระอารมณ์ดีเบิกบาน นับเป็นบัณฑิตฉลาดรู้ หลวงปู่ฉลวยท่านได้รับอุบายธรรม จากพ่อแม่ครูอาจารย์ ฝ่ายสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ และเป็นศิษย์ในสายของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตอีกหลายรูป อาทิ หลวงปู่เทศ เทศลังสี หลวงปู่แหวน สุจินโน หลวงปู่ดูล อตุโร หลวงปู่บัวพา ปัญญาภาโส หลวงปู่หลอด ปโมทิโตเป็นต้น หลวงปู่ฉลวย อชิโต ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มีความสันโดษ มักน้อย ท่านถือการบำเพ็ญเพียร มุ่งค้นคว้าหาสัจธรรมเป็นอย่างยิ่ง ท่านได้รับการอบรม สั่งสอนมาดี จนมีกำลังจิตแก่กล้า อาจหาญ สมกับเป็นพระนักกรรมฐาน เรื่องราวของหลวงปู่ฉลวยที่บันทึกไว้ยังมีอีกมาก เชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวโดยละเอียดของท่าน กันเลยครับ เชิญครับ หลวงปู่ฉลวย อชิโต วัดป่าโนนหินเสื่อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย องค์หลวงปู่ฉลวยนั้น องค์ท่านถือได้ว่าเป็นหนึ่งในพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แห่งวงพระกรรมฐานในยุคปัจจุบัน หลวงปู่ฉลวย อชิโต ท่านยังเป็นพระผู้ปฏิบัติดี ผู้มีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆ ของ หลวงปู่เหรียญวรลาโภผู้เป็นหลวงลุง หลวงปู่เหรียญวรลาโภนั้น เป็นพระศิษย์กรรมฐานรุ่นแรกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ร่วมกับหลวงปู่เทศเทศลังสี หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ฉลวย ท่านเป็นศิษย์ ผู้ดำเนินตามแนวทางพระกรรมฐาน จากพระอาจารย์เหรียญวรลาโภ แห่งวัดอรัญบรรพตจังหวัดหนองคาย ทายาทผู้ประพฤติสืบต่อหลักธรรมคำสอน ด้วยระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด ปัจจุบัน กำลังจะหายากลงทุกวันทุกวัน หลวงปู่ฉลวยอาชิโตองค์นี้ ท่านมีปฏิปทาที่น่าเคารพบูชา อยู่มาก ความเป็นผู้รักความสงบรักสันโดษ โดยใช้ชีวิตแบบสมถะ ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย กับเอกลาภ ทั้งหลายทั้งปวง ท่านเคยปรารภอยู่เสมอๆว่า เราเกิดมา ถ้ายังไม่ละทิ้งความอยากอยู่แล้วก็ยาก ที่จะหาที่ บำเพ็ญตนให้พ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงสอน ให้มีการปล่อยละเท่านั้น แต่ถ้าหากยังยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วแล้วก็ อย่าไปหาเลยความสงบน่ะ หาไม่พบหรอก สมาธิจะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็เมื่อ มันยังอยากโน่นอยากนี่อยู่ พระอาจารย์ฉลวยอชิโต ท่านมีนามเดิมว่าฉลวยพิชิตชัย เกิดเมื่อวันอาทิตย์ ขึ้น 11 ค่ำ เดือน 11 ปีมะเมีย พ.ศ. 2485 ณ ในเขตอำเภอเมืองศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย บิดาชื่อนายโฮมพิชิตชัย มารดาชื่อนางพันธ์พิชิตชัย ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน3 คน พออายุได้ 11 ปีบริบูรณ์ ท่านได้รับอนุญาต ให้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดช้างเผือก สังกัดคณะมหานิกาย บวชเข้ามาแล้ว ก็มีงานที่ได้รับมอบหมายจากครูบาอาจารย์เล็กๆน้อยๆไปวันหนึ่งๆนอกจากนั้นก็ท่องหนังสือ7ตำนานเท่านั้น ท่านมีใจรักชีวิตนักบวชมากกว่าจะสึกออกมาใช้ชีวิตในเพศฆราวาส เพราะการดำเนินชีวิตทางโลกมีแต่ความทุกข์ และความดิ้นรน ยิ่งมองเห็นชีวิตครอบครัวของท่านในอดีต สมัยเป็นเด็กเล็กๆด้วยแล้ว ทำให้จิตใจสลด แทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ดังนั้น การบวชเป็นสามเณรในครั้งนี้ ท่านสามารถบวชได้ 4 ปี จนอายุย่าง 20 ปี ในระหว่าง หลวงปู่ฉลวยบวชเป็นสามเณรอยู่นั้น ท่านมีโอกาสได้พบกับหลวงปู่เหรียญวรลาโภ แห่งสำนักสงฆ์ผาชัน ต่อมาสำนักแห่งนี้ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคาย หลวงปู่ฉลวยมีความเคารพนับถือ พึงพอใจในปฏิปทาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภ จึงขออยู่จำพรรษาด้วย พร้อมทั้งได้รับการอบรมพระกรรมฐานด้วย ครั้นเมื่ออายุ 20 ปีเต็ม หลวงปู่เหรียญวรลาโภ ได้นำสามเณรฉลวยไปอุปสมบทณพัทธสีมา วัดพระงามศรีมงคล โดยมีพระครูศิลขันธ์สังวร หรือหลวงปู่อ่อนสุเมโทเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่ออุปสมบทครั้งแรก ท่านอาพาธหนัก มีอาการผอมแห้งแรงน้อย จนหลวงปู่เหรียญวรลาโภ ต้องอาราธนาให้ท่านลาสิกขาไปรักษาตัวให้หายดีก่อน แล้วค่อยมาบวชใหม่ เพราะตัวยาที่ต้องใช้ มีส่วนผสมของสุราเป็นอาบัติข้อห้ามของพระภิกษุ หลวงปู่ฉลวย ท่านบวชพระ2 ครั้ง ครั้งแรก ท่านบวชได้4 พรรษา ก็ต้องลาสิกขาออกไปด้วยวิบากกรรมยังไม่สิ้น เกิดเจ็บป่วยอย่างรุนแรงจนต้องตายไป หลวงปู่ฉลวยท่านเคยตายไปแล้วฟื้นคืน เรื่องนี้เคยโด่งดังในสายกรรมฐาน ท่านป่วย และได้ละ ดับขันไปถึง3 วัน แต่หลวงปู่เหรียญวรลาโภ ท่านสั่งห้ามนำใส่หีบ และห้ามเผา เมื่อพ้น3 วัน ไปวันที่4หลวงปู่เหรียญเห็นว่าถ้าจะไม่ฟื้น ท่านเลยให้เตรียมการประชุมเพลิงในวันรุ่งขึ้น ปรากฏว่าคืนวันที่4ดวงจิตของหลวงปู่ฉลวย ได้กลับเข้าร่างจึงรอดพ้นการเผาไป เรื่องนี้เคยออกนิตยสารอันโด่งดังมาแล้ว หลวงปู่ฉลวย กลับฟื้นคืนขึ้นมาใหม่อย่างน่าอัศจรรย์ ในระหว่าง3 วันนี้ มโนวิญญาณได้เห็นภาพต่างๆ เหมือนจอฉายหนังย้อนกลับไปในอดีตชาติของตัวเองเป็นร้อยๆชาติ ได้ประกอบทั้งกรรมดีและกรรมชั่วไว้มากมาย หนึ่งในนั้นคือการผ่าท้องผู้หญิงทั้งเป็น เพื่อนำลูกในท้อง มาทำเป็นกุมารทองตามหลักไสยศาสตร์ ด้วยผลกรรมนี้ ทำให้หลวงปู่ฉลวยต้องรับการผ่าตัดลำไส้ถึง3 ครั้ง ภายหลังจาก ได้รับการรักษาตัวจนหายสนิทดีแล้ว ท่านจึงเข้าบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อีกครั้ง ในครั้งที่สองนี้ ได้รับเมตตาจากหลวงปู่เหรียญวรลาโภเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ ได้รับฉายาว่าอาชิโต เมื่อหลวงปู่ฉลวยอาชิโตบวช ครั้งที่สองเข้ามาแล้ว ท่านได้เร่งเจริญภาวนาอย่างหนัก ท่านไม่อะไรชีวิตอีกต่อไป แม้โรคภัยจะกำเริบขึ้นมาอีกก็ตาม ท่านจะขอยอมตายในผ้าเหลือง ไม่ยอมลาสิกขาบท อีกเป็นคำลบสอง ฉะนั้น ท่านได้ขอสมาทานถือข้อธุดงควัตรตลอดชีวิต เตรียมเครื่องบริขารที่จะเดินธุดงค์กรรมฐาน ด้วยจิตใจของนักต่อสู้กิเลส ตัณหา อุปทานให้ถึงที่สุด หลวงปู่ฉลวยอชิโต ท่านได้รับอุบายธรรมปฏิบัติจาก ครูบาอาจารย์ฝ่ายสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์และเป็นศิษย์ในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกหลายท่านอาทิ หลวงปู่เทศเทศลังสี หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ดุลอตุโร หลวงปู่บัวพาปัญญาภาโส หลวงปู่หลอดปะโมทิโตเป็นต้น หลวงปู่ฉลวยอชิโต ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มีความสันโดษมักน้อย ท่านถือการบำเพ็ญเพียร มุ่งค้นคว้าหาสัจธรรมเป็นอย่างยิ่ง ท่านได้รับการอบรมสั่งสอนมาดี จนมีกำลังจิตแก่กล้าอาจหาญสมกับพระนักกรรมฐาน หลวงปู่ฉลวยท่านเล่าถึงการปฏิบัติธรรมอย่างอุกฤษ ที่ถ้ำผาดับจังหวัดหนองคาย15 วัน ฉันภัตตาหารทีหนึ่ง กว่าจะเดินลงมาเจอหมู่บ้าน ต้องใช้เวลา2 ชั่วโมง นั่งสมาธิภาวนาอย่างไม่คิดชีวิต ไม่ฉันภัตตาหาร และน้ำ จนเวลาล่วงเลยไป5 วัน เหมือนหนึ่งว่าเวลาผ่านไปแค่1 วัน สิ่งอำนวยความสะดวกแม้กระทั่งไฟฉายและเทียนไข ก็ไม่มีให้ใช้ ต้องใช้แสงเดือน ต่างแสงไฟ อีกทั้งสัตว์ป่าเช่นเสือ และช้างก็ยังชุกชุม ท่านเล่าถึงการปฏิบัติของครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนว่า หลวงปู่เหรียญวรลาโภ จะให้ลูกศิษย์นั่งสมาธิวันละ3 ชั่วโมง เสร็จแล้วต่อด้วยการเดินจงกรม หลวงปู่หลอดปะโมทิโต จะปลุกลูกศิษย์มานั่งสมาธิสวดมนต์ตั้งแต่ตี 4ซึ่งข้อวัดปฏิบัติที่ดีงามเหล่านี้ ปัจจุบันค่อยๆจางลงไปพร้อมกับกาลเวลา หลวงปู่ฉลวยท่านเป็นพระนักปฏิบัติ และพระนักพัฒนาคนมากกว่าวัตถุ มีผลงานการเทศนา ตามสถานที่ต่างๆมาหลายสิบปี จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเช่น รายการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ททบ 5 ในสมัยก่อน และเทศทางสถานีของวัดสังฆทาน ท่านเป็นพระรับแขก ที่ไม่รังเกียจที่จะคุยกับโยมเป็นเวลานานๆ เพราะการสนทนากันจะช่วยตอบข้อซักถามต่างๆ ให้เป็นที่กระจ่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ปัจจุบันหลวงปู่ฉลวย อชิโต ท่านได้มาจำพรรษาอยู่ณวัดป่าโนนหินเสื่อ ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ท่านมีอายุรวม 80 ปี ในปีพ.ศ. 2565 หลวงปู่ฉลวย อชิโต ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอศรีเชียงใหม่ และเป็นเจ้าอาวาสวัดโนนหินเสือ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย จวบจนปัจจุบันนี้